กาดขึ้นเขาเลย
สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานนะฮะ
ถ้าว่ามันจะขึ้นตัวเลย
นี้
ไอ้ที่ถ้าได้คือ
เรามาดู
ใจเลย
นะคะแต่ว่าคุณยาย
สร้างก็ได้เรา
ตื่นเต้นมากยาย
JM มีผสมพันธุ์ครับ
มันนอกอาจจะไม่ดึงหรอก
ให้ผู้บ่าวก่อนนี่
เบา
ผู้บ่าวบัวนะออกแล้วนะ
เราจะเอาขาว
ขาจะออกแล้วนะขา
โอ้ยตายแล
แต่ผู้สาวร้องเสียงดังเกิน
้วสาวเสียงแห้ง
ได้ยินเสียงครางเหมือนอารมณ์
หมดลมเลยค่ะ
มันหาร่มคือตัวแม่มันหาร่มนะ
ไปครับ บัวแรง
เออ
ตัวแม่มันหาอารมณ์ไหนจะบูเอาหันไปเบิ้ง
โอ้ โอ้ครับ
เอามันเสื่องเป็นอยู่บ่ฮะ
มันขึ้นอยู่แต่มันบ่ทันเคย
เอามาท่านเตาะ
ต่อทันเป็น
เออ
แต่ก่อนมันขึ้นดีคืออย่างเดียวแต่ว่าบ่ทันหูต่อ
เออ โอ้ยยังสิบ่ได้เครื่องแบบบัวบานเลยสั่งเจ้าเลย
ยังว่า FC ว่าแบ่งความหืนบัวบานมาบ้างแล้วค่ะ
<laughs> พ่อไอ้แขกมาเขามาแล้วบ่พ่อ
เจอกินขี่เขานี่ เอ็นบ่
ฮะพ่อ แขกมาไปแล้วบ่
ใส่
มีแขกมาบ่
โบนะ
บ่มีบ่
มันไปบ้านนาดาวเลยวะ
อ๋อ
อ๋อ จัดการ
เดี๋ยวนะคะให้ลองคุณยายก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปหาพี่ชื่นนะคะ
กินขี่มันนักบ่
เอาทำไมไปกิน จุกขี่ยายกินเอาตายแล้ว
เอาตายแล้ว
ยายเอ้ยยาย
มันหักกันบ่คือมันจังได
ไป
เข้าใจคือกัน
เจ้าก็เลยเกี้ยอะไร
โอ้
ก็ยายไว้นะ
บอล ตัวผู้มันเด่นบ่ถ้าเข้าไปโคตร
เออนี่ ว่าเจ้าจับทางนานี่นะ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ทางหน้า
นี่เจ้าอยู่แถวแถวขอบทางนี้เอาเกาะมาทางนี้
เดี๋ยวจะลองเอาคุณยายผสมพันธุ์นะฮะเพราะว่าคุณยายเนี่ยก็รุ่นแม่เจ้าธันวาใช่ไหม
อาจจะไล่เลี่ยกัน
ประมาณ เออ
เขาในญาติเฮ้กันมาห้อง
<laughs>
ห้องแล้ว
เอ็น
ร้องแล้วขวัญเมืองเราก็กลัวเลยนะ
เอาอีหลีนะ
เฮ้ยลี
ขันสร้างตื่นห้องเบาเลย
เมน
เอาเพลงสันปีก
เออมัน ตาสั่ง
มันสิขึ้นแล้วนะ
ฟังของ
<laughs> เออ
ขาหาหดเลย
ขวัญหดหมดแล้วค่ะ
เออ
คุณยายร้องเสียงดัง
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปเลยไม่ไหวเลย
กล้าครับ
ไม่กล้า
เออ
เอาไว้มือล้างเอาไว้มือล้าง
เอาต้องมาทำความคุ้นเคยวันละนิดวันละหน่อยนะคะ
<laughs> เออ
ไม่ไหวครับการที่ห้าหดลงไปเลย
ขวัญเราจะเอาจริงแล้วนะคะ
เออเมื่อวานพี่แซม
เมื่อวานพี่แจ๊
วันนี้พี่ขวัญ วันต่อไปพี่ใหญ่ธงชัย
ครับ ต้องใช้ออกแล้วครับ
ใจต้องใช้ออกแถวบ้านค่ะออกมาก่อนไม่ได้
อ๋อ ไปอย่างแลนด์บ่
ว่าจะขึ้นเรา
บอแลนบอกแต่ว่าขึ้นบ่ได้แล้วนะซุมือ
ต้องล็อกปอกมันเนาะ
เอ้าขึ้นเมื่อไหร่แล้ว
อ๋อแต่สร้างนี่เวลาห้อง
บ่เคยได้ขึ้นมันเด้
อ๋อ มึง
เราจะสิเฮ็ดงานให้แล้วว่าห้องแห้งคนใหญ่ไง
มันมีโผตัวผู้เดี๋ยวไป
มา
เอ
เรื่อยๆเอาต้มข้ามมา
อ
มา
ลินน้ำ
เดี๋ยวเขาไปหาชื่อดีกว่า
มึง เข้าไปแล้วบ่ผู้พาเข้าไปแล้วบ่เข้าไปไป
เดี๋ยวเรา ไม่ ต่อ
โอ้ยยังมาทันเลี้ยวเลยคือไปไวแท้
ติดตามกันต่อ
โอ้ย
ต่อกับน้องชื่นนะคะ
ไปหาชื่นได้เลย
หาจีชื่อดีกว่า
เออ
แล้วเดินให้ต่อคลิปนะให้จบใน เนี่ย
มานะฮะ
สิหาผัวให้แล้วบ่เอา
เออ
โพสให้บอก
มาหาน้องชื่นแล้วครับ
มามามา อันนี้ก็ภาคผู้เยาว์อยู่เลยนี่
หาผู้เยาว์ อันนี้8 ปีฮะ อันนั้นเท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะ
8 ปี
10 15เหรอ
มันบ่นี่จะ
17 ปี
กันต้นหูจัก
17 ปีกับ8 ปีครับ
เข้าใจมันผ่าผู้เยาว์
8 8 16โอ้โห คนละครึ่งชีวิตเลย จกจกจกก่อนโอ้ยคือบ่นี่คือบ่คือบ่
โอ้ยชื่อเดียวไอ้
จกก่อน <laughs> จกก่อนโอ้จกก่อนสิดุดเข้าไปได้เลย จกก่อนอ้ายเจ้าคือว่าอ้าย ให้ขอยจกเจ้าแน่
อยู่นำอยู่ไว้ที่ก่อนนี่โอ้ยคงหมดขึ้นเบิดมือแล้ว
ไหนคือว่าชาวอ่อยมา
ต่อมาต่อนะคะ
ฮะมานั่น
คือว่า ฮะ
มาจน
เมื่อใด
เย้มาเมื่อนั้นเลยแล้วโทรหาเสือจน
โอ้คือผ่านว่ะ
เนาะ
โทรหาจนเนาะ
โทรหาวิ่งไปอยู่เนาะ
โอ้ยไป
เอามาไหม
เดี๋ยวมาใหม่
วันนี้เรามาไม่ก็ได้
มีหอดFADSIAMเลยนะ
นวดสามอ่ะ
FADSIAM ตัวไหนอีก
ไอ้เมจา
โมมี่
อ๋อเมจา
โมมี่โมมี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เมจาแหละ
มามา
ตอนนี้ไปอยู่กับน้องชื่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวมา
เออ
ถูกใจชื่นมากเลย
เออมักคัก
โอ้พักสิ
บ่อยเลยนะคะ
ข้อยมักเจ้าแฮงอ้าย ข้อยมักเจ้าแฮง
ย่างย่างคือยัง
ขอให้ขึ้นชื่นเด้ออ๋อชื่นชอบมากเลย
โอ้ชื่อเขามีแล้ว
นะคะเดี๋ยวจะสนใจชื่นหรือเปล่านะคะ
ไม่สนใจ
เดี๋ยว
รู้สึกว่าช้างบ้านคุณนี่สายธรรมะนะ
เดี๋ยวยังกินหญ้าอยู่
<laughs> แถวนั้นน่ะ
เกินน้ำใจธรรมะ
ใช่ แต่ช้างบ้านผมนี่สายหื่นนะ
เดี๋ยวให้
ก็เหมือนจะโค้งแหละ
<laughs> เหมือนพ่อไอเสือ
พี่ขวัญเขาอันนี้ก่อนนะคะ
โอ้เอาดากทูแล้วเว้ยเอาดากทูแล้วเว้ย
รู้แล้ว
จืดมันหลินดีจืด
ชื่นนะครับใช้วิชารักกูหลงกูรักกูหลงกู
ดูกูว่านั่งว่าเด็กหน่อยอยู่นะปากเบี้ยว
เออ
ขี้ใจ
เฮ้ย
โอ้ขี่ให้ดมเลยวะ
ขี้ใส่ดังเลย
ป้าดขี่ใส่หนาเลยวะ อ้าวพี่ขวัญอยากเล่นทราย ซื้อทรายพี่ขวัญเล่นด้วย
ไม่สนใจชื่นมันจะเล่นทรายนะ
เออเล่นทรายเฉยเลยวะ
ชื่นยังจกเขาอยู่นะ
จกได้ครับ
มาก่อนมามามาเลยมาเออ มามา มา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 
สนใจสาวหน่อยสนใจสาวหน่อย
มามามา มามามา
สร้างในห้องจังได๋หูจักบ่อยาก
หรือว่าคืนเงินอย่าง
โอ้
เหมือนพลายหนุ่มเสกมากเลยครับช้างเชือกนี้ งาก็ แบบเดียวกันแมันบ่กับหนุ่มเสก
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
เอ้าเครื่องบ่เหมือน
ดูเซมันจะออก
เด็กงาบานครับ
กว้างกว่านี้
อ๋อ
อันนี้มันแคบนะ
นี่งาแคบครับ
เอาดูนะคะจบแล้ว
แต่ว่าไอ้แซมนี่ก็บ่ได้คือพรบ่
งาบ่คือกัน งาเลย
อู้จกแล้วจกแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้มีแห้งยาวเลยว่ะชื่นใจว่ะ
มาแซ่มากันมามามา เดินมามา
เอา เล่นเยี่ยงกันนี่
มาโอ้ย
เล่นอะไรกัน
ต้องห่างจาก ขวัญเลยนะคะ
มักแห้งน้องผู้บ่าวนี่
เราเท่กันเราเท่กัน
แต่อีนั่นมันสิขึ้นอยู่ได้แต่มันบ่ห้องขึ้น
แมนมันจะถึงแล้ว
โอ้ยมัน ไอ้ขาที่หาวมาแล้วเนาะ
มันห้องอยู่
หรือว่าเด็กเกินบ่
ดูแล้วนะคะ
เด็ก
เออมันอาจจะล่ะเนาะ
เด็กเกินเด็กเกิน อ่ะโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand นะครับ ดูแล้ววันนี้พี่ขวัญอาจจะมา survey เฉยๆ
เออเวดูก่อนนะคะ
นะครับน่าจะไม่มีเหตุการณ์
ขึ้นเองเลยชื่นโอ้โหชื่น ดู
อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ไม่แน่ครับ
ตั้งแต่ดมดากเขา
ยัง
ไม่ต้องให้เขาข้อ